นี่ทุกท่านช่วยกันกด Like กด Subscribe กันหน่อยได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยละเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe จนมาถึงทุกวันนี้นะอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะเอาละเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย หาท่านด้วยอยู่ผม Samegi navin ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Genshin Impact เช่นเคย อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน patch ห้าจุดเจ็ด กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ patch ห้าจุดเจ็ด ก็ได้มีการเพิ่มทางฝั่งของตัวละครเข้าใหม่ถึง สอง ตัว ก็จะเป็นทางฝั่งของตัว Skirk แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของตัว Dahlia ด้วยเนาะ ซึ่งตัว Dahlia เนี่ยก็จะเป็นตัวละครตัวแรกเดียวที่สามารถให้โล่เป็นธาตุน้ำได้นะเนาะ ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ Dahlia เดี๋ยวเราค่อยไปลง detail ลึกอะไรทีหลังแล้วกันนะเนาะ ซึ่งตัว Skirk ก็จะเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งอีกหนึ่งตัวที่เป็น ดี พี เอส เนาะ ซึ่ง patch นี้เนี่ยตู้ครึ่งแรกเนี่ยถ้าใครเปิดเชนเฮอร์เนี่ยแน่นอนฮะคุณสามารถทำทีม ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งได้เลยเนาะ ซึ่งตัวเชนเฮอร์เนี่ยก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่เป็น sup ธาตุน้ำแข็งที่ดีอยู่ในระดับหนึ่งเนาะ ซึ่ง patch ครึ่งหลังเนี่ยที่ผมจำได้ก็น่าจะเป็นทางฝั่งของมาโวกาบัตที่ rerun เนาะก็จะเป็นทางฝั่งของตัวละครอีกหนึ่งตัว ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรเนาะก็เป็นตัวละครธาตุไม้แหละก็สามารถเล่นกับมาโวกาได้เนาะเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับ patch ตัวละครเนาะอ่าซึ่งตัวละครเนี่ยเราค่อยมาพูด detail ลงลึกอะไรทีหลังก็แล้วกันนะเนาะอ่าแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของเนื้อเรื่องหลักที่เพิ่มเข้าใหม่เนาะอ่าแล้วก็จะมีทางฝั่งของเนื้อเรื่องของตัว Skirk ด้วยเท่าที่ผมเห็นเนื้อเรื่องทางฝั่งของสองเนื้อเรื่องนี้เนี่ยจากที่เห็นใน teaser นะก็น่าจะติดกันทั้งคู่แหละซึ่งณปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องทั้งสองเนื้อเรื่องนี้เลยเนาะอ่าซึ่งอาจจะไปเล่นหลังไมค์นี้เนาะอ่ะต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของกิจกรรมนะซึ่งกิจกรรมนี้นี่ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วเป็นกิจกรรมที่เล่นง่ายแล้วก็จะเป็นแยกมาอีกสองกิจกรรมเนาะซึ่งกิจกรรมแรกเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมแนว ที เอฟ ที ฮะอ่ะเอาง่ายๆเนาะถ้าใครเคยเล่น ที เอฟ ที เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมแปะรูปให้แล้วกันว่าตัวเกมเป็นยังไง ซึ่งตัวเกมมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละท่านผู้ชมอ่ะก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นง่ายๆ ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะอ่ะซึ่งต่อมานี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ต้องใช้สมองนิดนึงเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นกึ่งๆ puzzle เอาง่ายมันจะให้เราเล่นเป็นไปมอนแล้วก็ไปเก็บผลไม้ตามสีให้ครบเนาะตามที่มันกำหนดอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่เล่นง่ายๆฮะไม่มีอะไรมากเนาะสำหรับสองกิจกรรมนี้ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ใช้สมองนิดนึงไม่ค่อยมีอะไรมากนะสำหรับกิจกรรมนี้ <laughs> ซึ่งก็จะมีต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของกิจกรรมเนาะอ่าก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราไปคุยกับตัวละครในแผนที่แหละอ่าซึ่งก็จะได้ข้อมูลเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมานิดนึงแหละอ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แหละก็ไม่ค่อยมีอะไรมากและสำหรับกิจกรรมเนาะซึ่งเดี๋ยวเราไปอีกทีนึงทางฝั่งของกิจกรรม Official กันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมทั้งหมดของ patch นี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างอะเนาะ อ่าโอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าทางฝั่งของ YouTube Official แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ากิจกรรม patch นี้ทั้งหมดเนี่ยมีอะไรกันบ้างอะเนาะซึ่งกิจกรรมแรกเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ผมทัวร์ไปข้างต้นนะเนาะอ่าซึ่งมันก็จะมีย่อยมาอีก สอง กิจกรรมเนาะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมแนว ที เอฟ ที ฮะอ่าซึ่งผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์เคยเล่น ที เอฟ ที มาก่อนเนาะอ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกัน ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ต้องใช้ plan อยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่าเราต้องเลือกที่จะต้องซื้อมอนแล้วก็เอามาผสมให้มันเลื่อนระดับ rank เพื่อที่จะให้สามารถสู้กับฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองเนาะเอาง่ายก็เป็นในกิจกรรมแรกที่ผมได้เล่น ที เอฟ ที เนาะ <laughs> เอาว่าก็เป็นประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมนี้เนาะอ่ะส่วนต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมที่จะให้เราเล่นเป็นไพมอนนะแล้วก็ไปไล่เก็บผลไม้นั่นเองเนาะซึ่ง artwork มันทำมาได้สวยแล้วก็น่ารักมากเลยเนาะอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แหละซึ่งเราก็สามารถขยับทิศทางในการเลือกเส้นทางให้กับไพมอนได้ถึงแปดทิศเลยเนาะอ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้อ่าส่วนต่อมานี่ก็จะเป็นกิจกรรมแนวใช้พละกำลังฮะซึ่งเราก็สามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้นั่นเองเนาะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ากิจกรรมนี้จะเป็นยังไงกันแน่เนาะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยดูทรงแล้วมี buff อะไรน่าสนใจค่อนข้างที่เราให้ใช้ได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเนาะอ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับกิจกรรมนี้เนาะซึ่งต่อมานี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะให้เราเล่นทางฝั่งของปืนใหญ่ฮะซึ่งกิจกรรมนี้เคยมีแล้วตั้งแต่ตอนสมัยฟอนเทนมาใหม่ๆเนาะอ่ะหลักๆก็คือมันก็จะให้เรายิง defense แหละฮะอ่ะเล่นเป็นปืนใหญ่แล้วก็ยิง defense ให้มันมาไม่ถึงเขตแดนอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เป็นกิจกรรมที่เล่นง่ายๆฮะไม่มีอะไรมากเนาะสำหรับกิจกรรมนี้ต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของกิจกรรมและคอนเทนต์ใหม่เนาะซึ่งผมไม่รู้ว่านี่จะเป็นคอนเทนต์หรือกิจกรรมหรือเปล่านะซึ่งถ้าเป็นคอนเทนต์เนี่ยนะมันน่าจะถาวรอยู่แล้วอันถ้าเป็นกิจกรรมก็น่าจะอยู่แค่ชั่วคราวเนาะอันนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะสำหรับกิจกรรมนี้อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแนวใช้พละกำลังเหมือนกันฮะแต่หลักๆเนี่ยมันจะให้เราสู้กับบอสตรงๆเลยเนาะอ่าซึ่งมันจะให้เราซัดกับบอสแล้วก็จะมีพวกอ่า challenge อะไรต่างๆให้เราได้ทำเนาะซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะสำหรับกิจกรรมนี้อ่าถ้ามันถาวร เนี่ยก็แปลว่าโอ
It has been some time since my last visit,
เคน่าจะให้เราได้ challenge กันเล่นนั่นแหละอ่าซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมต่อมาก็คือให้เราไป
as such meetings are hard to. I wish to prepare some gifts. As you are here, might I solicit your advice?
คุยกับตัวละครใน แผนที่แหละอ่าก็คือไปนั่งดูกิจวัตร ประจำวันของแต่ละตัวละครน่ะแล้วเราก็จะได้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆของตัวละครตัวนั้นมาเนาะอ่ะเอาว่าก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็นี้ก็จะเป็น
Solicit your advice?
overflow ไม่ค่อยมีอะไรมากละก็เป็นประมาณนี้อ่ะแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของดาบ Skirk เนาะเป็นดาบประจำตัวเลยก็ดาบค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยอยู่ในระดับหนึ่งเนาะจากที่ผมดูแล้วเนี่ยเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับกิจกรรมทั้งหมดของ Genshin Impact ก็เป็นอีกหนึ่ง patch เลยที่กิจกรรมค่อนข้างที่จะสั้นอยู่ในระดับหนึ่งเนาะเพราะหลักๆ patch นี้เนี่ยเราจะไปโฟกัสทางฝั่งของเรื่องซะมากกว่าเนาะซึ่ง patch นี้เนี่ยมันจะให้เราเก็บแรงด้วยฮะอ่าซึ่งเก็บแรงที่ว่าคือเก็บแรงผู้เล่นนั่นแหละอ่ะซึ่ง patch หน้าเนี่ยผมได้เห็นแล้วล่ะว่าเราจะไปเจออะไรเนาะซึ่งแน่นอนฮะมันมี map ใหม่เนาะซึ่งผมไม่ขอพูดเยอะแล้วกันเอาว่ามันมี map ใหม่ <laughs> patch หน้าเนาะอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ผมไม่ลง detail เยอะกันในโดนมีเล่นเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า gameplay ของ Skirk เนี่ยเป็นยังไงกันแน่เนาะโอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันห้อง test ทางฝั่งของตัว Skirk แล้ว ซึ่งเหตุผลที่ผมมาอยู่ด้านซ้ายในวันนี้เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องทางฝั่งของตัว ulti ของ Skirk แหละ เดี๋ยวผมค่อยไปอธิบายทีเดียวกันเลยก็แล้วกันเนาะ เรามาดูพรสวรรค์กันเลยดีกว่าเนาะสำหรับพรสวรรค์ตัว Skirk รายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ การโจมตีปกติ อ่า ส่วน skill E ของนางเนี่ย ซึ่ง skill E ของนางเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะก็คือสามารถกดค้างได้แล้วก็กดปกติได้นั่นเองเนาะ ถ้ากดปกติเนี่ยตัว Skirk จะเข้าสู่โหมดสองดาบฮะ ซึ่งโหมดสองดาบของ Skirk เนี่ยก็จะมีความสามารถที่ว่าจะสร้างความเสียหายน้ำแข็งได้ แล้วก็สามารถสร้างความเสียหายแบบต่อเนื่องได้นั่นเองเนาะ ส่วนโหมดกดค้างของนางเนี่ยก็จะเป็นโหมดพุ่งไปข้างหน้า ซึ่งกดพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยนางก็จะไม่สามารถโจมตีได้นั่นเองเนาะ มี เพียงแค่กดพุ่งไปข้างหน้า ซึ่งไอตอนที่นางกดพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยตัวของ Skirk เนี่ยก็จะทำการฟื้นฟูทางฝั่งของ ulti ด้วยเนาะซึ่งก็จะสามารถฟื้นฟูได้ถึงครึ่งหลอดเลย ก็ประมาณ สี่สิบห้า หน่วยเนาะก็เกือบครึ่งหลอดเลยนั่นเองเนาะซึ่งแล้วก็ ulti ของตัว Skirk เนี่ยก็จะมีความสามารถหนึ่งอย่างก็คือสามารถกดใช้ได้เลยถ้าหากมันยังไม่เต็มหลอดนั่นเองเนาะถ้า ulti ของตัว Skirk มันถึง ห้าสิบ หน่วยหรือว่ามันเกิน ห้าสิบ หน่วยเนี่ยก็ตัวของ Skirk เนี่ยก็จะสามารถกด ulti ได้เลยเนาะอ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะซึ่งตัว Skirk เนี่ย ulti ก็จะแบ่งออกมาเป็น สอง โหมดอีกแล้วอ่าซึ่ง ulti ของ Skirk เนี่ยตอนอยู่ในโหมดของดาบคู่เนี่ยก็จะมีความสามารถที่ว่ามันจะสามารถทำให้โหมดของดาบคู่เนี่ยอยู่ได้นานขึ้นนั่นเองเนาะคือถ้าเรากด ulti ของตัว Skirk โหมดดาบคู่เนี่ยเอ่อไอโหมดดาบคู่ของตัว Skirk เนี่ยมันจะทำให้อยู่ได้นานขึ้นนั่นเองเนาะอ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นโหมดธรรมดาแล้วตอนที่ตอน Skirk ตอนยังไม่กดโหมดดาบคู่เนาะตอนที่เรายังไม่กด skill E นะแล้วก็กด ulti เนี่ยตัว Skirk ก็จะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่รอบข้างนั่นเองเนาะอ่าว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะซึ่ง ulti มันก็ประมาณนี้ค่อนข้างอธิบายยากหน่อย <laughs> ก็คือ ulti มันก็มีสองโหมด skill มันก็มีสองโหมดอ่าว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะต่อมาก็จะเป็น passive เนาะซึ่ง passive ถ้าผมอธิบายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยาวอยู่พอสมควรเดี๋ยวเราไปปฏิบัติกันเลยดีกว่าเนาะอ่าซึ่งอันนี้ก็จะเป็น passive ต่อมาคือถ้าหากมีในทีมเนี่ยมีตัวละครธาตุน้ำแล้วก็น้ำแข็งเนี่ยพรสวรรค์ของ Skirk เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับมาเนาะอ่าก็จะเป็นพรสวรรค์ของ skill E เลยอ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ของตัว Skirk ซึ่ง Skirk เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มีลูกเล่นค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าโหมดของนางเป็นไงเนาะอ่ะซึ่งตอนนางเข้าโหมดดาบคู่จะเป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะอ่ะก็จะเข้าโหมดดาบคู่
道あふれよ。
ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูตอนตัว Skirk ตอนกดค้างดีกว่าเนาะ
人
อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ Skirk ตอนกดค้างจะสังเกตได้ว่า ulti มันจะเพิ่มมาถึงครึ่งหลอดเลยแล้วเนาะอ่าว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตัว Skirk อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทีตอน cooldown เสร็จแล้วเรามาต่อ skill กันดีกว่าเนาะอ่ะโอเคเสร็จพอดีระหว่างพูดอ่ะเรากดค้างทีนึงแล้วก็แล้วกัน อ่าโอเค ประมาณนี้เนาะอาจจะสังเกตได้ว่าอ่า ulti ของตัว Skirk ตอนนี้มันไม่เต็มหลอดใช่ไหมอ่าก็สามารถกดใช้ skill ได้เลยเนาะอ่าซึ่ง skill ulti ของนางมันก็จะเป็นประมาณนี้
星々よ、
อ่าก็จะเป็นการสร้างความเสียหายวงกว้างให้กับมอนรอบข้างนั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลอง
静かに眠れ。
test กันเลยดีกว่าเนาะอ่าสำหรับตัว Skirk ซึ่ง Skirk เนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ลูกเล่นมันค่อนข้างที่จะเยอะในระดับหนึ่งแล้วกันอ่าซึ่งตัว Skirk เนี่ยมันจะมีความสามารถที่ว่าก็คือรอยแยก
動くべきだ。私は精神と共にある。
อ่าอันนี้ก็คือรอยแยกของ Skirk ถามว่ามันทำอะไรได้ก็คือถ้าเรากดค้างเนี่ยมันก็จะสามารถเก็บอ่า
人
มันก็จะสามารถเก็บแล้วก็เอามาเติมเป็นพลังงานธาตุให้กับตัว Skirk นั่นเองนะถ้าเรากดพุ่งเนาะแต่ถ้าเรากดค้างเนี่ยมันก็จะเป็นความสามารถอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะก็คือเป็นความสามารถที่เอาไว้ต่อทางฝั่งของตัว
みんなを守るからね。
โหมดดาบได้นั่นเองเนาะซึ่ง ไอ้รอยแยกของตัว Skirk เนี่ยมันก็จะโผล่มาสูงสุดถึงสามรอยแยกไอ้เจ้ารอยแยกเนี่ยมันก็จะสามารถเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อตัว Skirk เนี่ยทำปฏิกิริยาธาตุพวกน้ำแข็งอะไรพวกนี้เนาะของตัว Skirk รอยแยกพวกนี้ถึงจะเกิดนั่นเองเนาะ
歌よニュ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าเนาะโอเค อ่าโอเคตัว Skirk ก็อ่าเข้าโหมดดาบคู่อ่าอย่างสังเกตได้ว่าตัว stack ของตัว Skirk เนี่ย จะมีอยู่สาม stack เนาะซึ่งไอ้ stack เนี่ยมันคือ stack รอยแยกอะถ้าเรากดโจมตีค้างเนี่ย มันก็จะเก็บรอยแยกแล้วก็เอามาเติมทางฝั่งของตัวหลอดโหมดดาบคู่นั่นเองเนาะเอาเป็นว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะสำหรับตัว Skirk อ่ะอ่ะจริงตัว ulti ของตัว Skirk เนี่ยมันไม่ได้เอามานี่ฮะผมผมอธิบายผิดอันนี้ผม <laughs> อันนี้ผมผิดเองตัว ulti ของ Skirk เนี่ยมันมีความสามารถที่ว่ามันจะเอามาเสริมทางฝั่งของโหมดดาบคู่ฮะอ่าว่าก็เป็นประมาณนี้ อ่าก็คือเอามาทำให้โจมตีแรงขึ้นนั่นเองแหละอ่าว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะถ้าหากมีรอยแยกอยู่บริเวณข้างๆเนี่ยตัว Skirk เนี่ยก็จะทำการเก็บรอยแยกด้วยนั่นเองเนาะถ้าเรากด ulti เนี่ยเอาเป็นว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะสำหรับตัว Skirk บอกตามตรงเลยว่าจากที่ผมมานั่งเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมเก็บรวบรวมข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนในระดับนึงเพราะว่าเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวเลยที่แม่งมีสองโหมดเพราะว่าใครๆก็รู้ว่าตัว Skirk เนี่ยมันเป็นอาจารย์ของชายใช่ไหมฮะซึ่งมันก็พอๆกันนะฮะอาจารย์เล่นยังไงศิษย์ก็เล่นแบบนั้นแหละ <laughs> อ่าอาจารย์แม่งมีสองโหมดศิษย์ก็มีศิษย์ก็มีสองโหมด <laughs> อ่าว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัว Skirk อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปทางฝั่งของตัว Dahlia เลยดีกว่าเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันห้อง test ทางฝั่งของตัว Dahlia แล้วสำหรับตัว Dahlia เนี่ยก็จะเป็นตัวละครธาตุน้ำแล้วก็เป็นโล่น้ำตัวแรกของเกมด้วยเนาะ ครั้งแรกที่คนเห็น Dahlia เขาอาจจะมองว่าเป็นผู้หญิงแหละไม่ใช่ฮะน้องเป็น femboy น้องเป็นผู้ชาย <laughs> เอาว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะอ่ะสำหรับตัว skill พรสวรรค์ของ Dahlia ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะอ่ารายละเอียด skill ประมาณนี้อ่าไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะสำหรับโล่ของตัว Dahlia เนี่ยก็จะหนาตามเลือดฮะยิ่งเลือดเยอะโล่ยิ่งหนาตามด้วยเนาะอ่าสำหรับอันนี้ก็จะเป็น buff passive ของน้องเนาะมันก็จะเป็น buff ทางฝั่งของตัว ulti ฮะแต่สำหรับ passive เนี่ยก็มันค่อนข้าง must have ไปหน่อยก็คือมันค่อนข้างที่ว่ามันต้องเล่นกับตัวธาตุน้ำแข็งด้วยเนาะสำหรับตัว Dahlia เนี่ยเอาง่ายๆคือถ้าใครมีเปิด Skirk เนี่ยตัว Dahlia ก็เล่นได้นั่นเองเนาะหรือถ้าใครมียูล่าเนี่ยตัว Skirk มันก็เล่นได้เพราะว่ามันจะเป็น buff ทางฝั่งอันนี้ต่อมาเลยนะอ่าซึ่ง buff เนี้ยเนี่ยมันก็จะเป็น buff ทางฝั่งของตัว ulti ของตัว Dahlia นั่นเองเมื่อตัวทางฝั่งของตัว Dahlia เนี่ยเปิดทางฝั่งของตัว ulti เนี่ยตัวทางฝั่งของ buff เนี่ยมันก็จะทำงาน ซึ่งไอ้ buff เนี้ยเนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่ว่ามันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีฮะอ่าขึ้นอยู่กับค่า เอช พี ทุกพันหน่วยของ Dahlia นั่นเองเนาะซึ่ง stack ความเร็วในการโจมตีเนี่ยมันก็จะเพิ่มถึง ยี่สิบ หน่วยเลย ไม่ใช่ ยี่สิบ หน่วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะถ้าใครมียูล่าเนี่ยผมบอกเลยว่าเนี่ยยูล่าก็เล่นได้เล่นกับยูล่าได้เหมือนกันสำหรับตัว Dahlia เนาะถ้าใครมีเปิดได้ Skirk ก็เล่นกับ Dahlia ได้เหมือนกันอ่าว่าก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตัว Dahlia แล้วก็ passive นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากฮะก็ทำให้วิ่งเร็วขึ้นแหละเฉพาะเวลาตอนเช้าเนาะจากที่ผมสังเกตนี่คนใน Mondstadt นี่เป็นโรคอะไรกันชอบวิ่งเร็วตอนเช้ากับตอนมืด
今の聞こえました。
อ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้หลักๆแล้วตัว
風の音に
Dahlia เป็นตัวละครเชิง
誰かが頭に小石をぶつけられたような音が 混じってましたね。
support นะไม่ค่อยมีอะไรมากนะเป็นตัวละคร support buff อะไรพวกนี้มากกว่านะอ่าซึ่ง skill ของตัว
スリーアクション。
Dahlia ก็เป็นประมาณนี้ ซึ่ง skill ของตัว Dahlia ก็สามารถกดค้างได้กับกดกดปกติได้ ซึ่งกดค้างมันก็จะเป็นแบบนี้
賑やかに行きましょう。
อ่ามันก็จะเป็นเทมโบรีน
怖がらなくて大丈夫。
ประมาณนี้เอง อ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ถ้ากดปกติมันก็จะเป็นประมาณนี้เองเนาะหลักๆแล้ว Dahlia มันไม่ค่อยมีอะไรมากอะมันเป็นเป็น
面白くなってきた。神のご加護。
ออกมา buff แล้วก็แปะธาตุมากกว่านะสำหรับตัวดาเรีย
ユニット安全距離
อ่าว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัวดาเรีย
お別れの時間。
ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ไม่ค่อยมีอะไรมากเป็นตัว support เนาะหลักๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมชอบ buff จริงๆก็จะเป็น buff การโจมตีที่เร็วขึ้นเนี่ยแหละ เผลอๆมันตัวของดาเรียนะก็น่าจะเล่นกับยูราได้ Skirk นี่เล่นได้อยู่แล้วเพราะว่าตัว Skirk เนี่ยเข้าโหมดดาบเนี่ยยังไงก็ต้อง เน้นโจมตีไวๆซอย damage ไวๆอยู่แล้วตัวดาเรียนะก็เป็นหนึ่งตัวละครทางเลือกที่สามารถ buff ให้กับตัว Skirk ได้นั่นเองเนาะ อ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แหละสำหรับตัวดาเรียก็เป็นหนึ่งตัวละครที่
安全距離
ง่ายๆ <laughs> ผมไม่เข้าใจแล้วว่ามอนสเตอร์เขามีรสนิยมแบบไหนทำไมส่วนใหญ่เขาชอบแต่งตัวเป็น femboy กันหรือไง <laughs> ตั้งแต่เวนตีแล้ว
超拡散
เวนติอันนี้มันมาดาเรียแล้วตามเนื้อเรื่องดาเรียกับเวนติรู้จักกันด้วยนะค่อนข้างดาเรียเนี่ยรู้ตัวตนจริงๆของเวนติด้วยซ้ำอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แหละเนาะสำหรับตัวละครทั้งสองตัวอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดข้อดีข้อเสียกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะโอเคแล้วเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของตัว Skirk กันเลยดีกว่าเนาะสำหรับข้อดีของตัว Skirk นี่ก็จะเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่เขาสามารถฟื้นฟูพลังงานธาตุได้ด้วยตัวเองเนาะซึ่งสามารถฟื้นฟูพลังงานธาตุได้ถึง สี่สิบห้า หน่วยเลยโดยการกดค้างเนาะอ่ะซึ่งก็จะเป็นโหมดพุ่งแหละอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของตัว ulti เนาะซึ่ง ulti ของตัว Skirk เนี่ยก็จะมีความสามารถที่ว่าถ้าหากตัว ulti ของตัว Skirk เนี่ยมีพลังงานธาตุเกิน ห้าสิบ หน่วยหรือถึง ห้าสิบ หน่วยเนี่ยเขาก็จะสามารถใช้ ulti ได้เลยเนาะอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับข้อดีทั้งหมดของตัว Skirk ที่ผมมองเนาะอ่ะเอาว่าก็จะเป็นประมาณนี้มีอยู่สองข้อสำหรับถามว่าข้อเสียตัว Skirk มีไหมก็มีฮะอ่ะสำหรับข้อเสียของตัว Skirk จากที่ผมมองนะก็คือโหมดดาบของเขานั่นเองเนาะก็คือโหมดดาบของเขาค่อนข้างเล่นได้ค่อนข้างที่จะจำกัดนะเนาะอ่ะเอาว่าก็ประมาณนี้ส่วนต่อมาก็คือตอนที่เขาอยู่ในโหมดพุ่งเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถโจมตีได้นั่นเองเนาะทำได้เพียงแค่พุ่งนั่นเองแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานนะเนาะเอาเป็นว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับข้อดีข้อเสียทั้งหมดจากที่ผมมองนะโดยรวมแล้ว Skirk ก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะถ้าเป็นเชิง ดี พี เอส เนี่ยเพราะว่าเขาสามารถฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับตัวเองได้แล้วก็สามารถกด ulti ได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งรอให้เต็มหลอดนั่นเองเนาะก็เป็นตัวละคร ดี พี เอส อีกหนึ่งตัวเลยที่ดีมากอยู่ในระดับหนึ่งนะอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แหละส่วนต่อมาเราก็มาพูดถึงดาเรียเลยดีกว่าเนาะอ่ะสำหรับตัวดาเรียเนี่ยข้อดีของตัวดาเรียก็จะเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่เขาสามารถให้โล่ให้กับทีมได้นั่นเองเนาะแล้วก็เขาจะมีความสามารถหนึ่งอย่างคือเมื่อเปิดโล่แล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถ buff ความเร็วในการโจมตีให้กับทีมได้ด้วยเนาะเอาเป็นว่าก็เป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะสำหรับตัวดาเรียอ่ะก็เป็นหนึ่งข้อดีที่ไม่สองข้อดีที่ไม่ค่อยมีอะไรมากสักเท่าไหร่เนาะเราพูดถึงข้อเสียเลยดีกว่าซึ่งข้อเสียเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดอยู่ในระดับหนึ่งเนาะสำหรับของตัวดาเรียเนี่ยข้อเสียจากที่ผมมองนะก็คือเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่เขาก็ต้องเล่นกับทีมน้ำแข็งแน่ๆฮะอ่ะซึ่งถามว่าทีมอื่นน่ะเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ฮะแต่น้ำแข็งน่าจะ work กว่าอ่าน้ำกับน้ำแข็งน่าจะ work กว่าถามว่าไม้หินอะไรพวกนี้เล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้ฮะแต่ไม่ดีเท่า ทีมน้ำแข็งซะไหร่เนาะอ่าเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับข้อเสียของตัวดาเรียอ่าก็เป็นข้อเสียเพียงข้อเดียวนั่นเองฮะต้องเอามาเล่นกับทีมน้ำแข็งเท่านั้นนะเนาะเอาจริงมันก็ไม่ต้องมาแชร์อะไรมากขนาดนั้นหรอกฮะเอาจริงแล้วมันต้องถามว่าเล่นกับทีมอื่นนะไหมอ่ะทีมพวกไฟอะไรพวกเนี้ยทีมไฟกับทีมไม้อ่ะมันเล่นได้แน่ๆแต่ยังไงก็ต้องมีน้ำแข็ง Unity แน่ๆหนึ่งตัวสำหรับตัวดาเรียเนาะเพื่อให้มันดึงประสิทธิภาพมากที่สุดของตัวดาเรียนั่นเองเอาเป็นว่าก็เป็นประมาณนี้สำหรับข้อดีข้อเสียทั้งหมดของสองตัวละครนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปหน้าตู้กาชา patch นี้กันเลยดีกว่าเนาะ อ่าโอเคตอนนี้เราก็อยู่หน้าตู้กาชาละซึ่งงบที่ผมมีอยู่วันนี้ก็มี เจ็ดพันสามร้อย เนาะอันจริงเนี่ยผมอยากเก็บไว้แล้วค่อยเปิดอัดทีเดียวเลยเนาะแต่ก็ช่างแม่งไง <laughs> ใจมันร้อนใจมันอยากได้จัดเลยแล้วกันเนาะสิบโรแรก ซึ่งถ้าผมไม่ได้ก็ไปอัดหลังไมค์เพิ่ม <laughs> แค่นั้นแหละ เออผมจะอัดดาบด้วยไงแต่ก็เนี่ยงบมันอยู่แถวเนี้ยมันก็ไม่น่ามีถึงหรอก ไป ยังไม่มาถ้ามันหลุด rate ผมจะเคืองมากเลยคือมีทีมทีมพร้อมแล้วอะ <laughs> คือทีมพร้อมแต่ถ้ามึงหลุด rate อะกูเคืองอะตั้งแต่ไฟไฟแล้วไฟไฟในเอ่อไอเนี่ยสตาร์เรล <laughs> ทีมพร้อมแต่ตัวแม่งไม่มา โอเคไม่มา ถ้าผมไม่ได้ก็เดี๋ยวไปอัดหลังไมค์เพิ่มแหละอ่ะโอเค ยังไม่มาโอเคมาเรามีอยู่เท่าไหร่งบประมาณมีอยู่สี่ โอเคมีอะไรเหลือไหมไม่มีโอเคสามร้อยเพชรอ่ะเราแงะไม่หมดเลยดีกว่าโอเค อ่ะแงะให้หมด มาไหม ไม่มาโอเคตีเอาหน้า <laughs> โอเครีบกดไปไหน มาเราจัดต่อเลย ไม่มาโอเค เรื่อยๆ เริ่มกดไว้แล้วเพราะว่านั่นแหละ งบมันเหลือติดนึงแล้วเดี๋ยวเปิดหลังไมค์เพิ่ม <laughs> ได้ไม่ได้ก็นั่นแหละ <laughs> แล้วแต่ดวงโอเคยังไม่มาถ้าแม่งหลุดเลทนะโคตรผมจะโคตรเคืองเลยนะ <laughs> คือแบบเออไม่รู้ดิอาจจะต้องไปเล่นพวกเนื้อเรื่องเพื่อเอาเพชรหรือไม่ก็มันเล่นกิจกรรมเพื่อเอาเพชรเพิ่มอ่ะ <laughs> เออคืออยากได้ดาบเลยนะมันจะได้แฟชั่นแล้วก็มันจะได้มี stat ที่บวกเพิ่มอีกจะได้ไม่ต้องมานั่งปั่นอีกโอเคงบหมดยังเหลือติดนึง โอเคคือสู้สุดใจ โอเคไม่ได้ซึ่งตัววุฒเนี่ยแอมไม่กลัวหลุด rate หรอกแต่กลัวหลุด rate ตัวมากกว่าถ้าหลุด rate ตัวงบไม่รู้จะหางบจากไหนแล้วนอกจากลงอบีดอะ <laughs> อ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปทั้งหมดในวันนี้นะก็บอกตามตรงว่าเป็นอีกหนึ่ง
人気すぎるのも悩ましいものだね。ま、こんなに好かれているんだから。
patch ที่ค่อนข้างที่จะสั้นนะก็เข้าใจแหละอ่ะก็เป็นแบบที่ผมบอกไปตอนไปทัวร์กิจกรรมนะว่าน่ะแหละที่ผมเห็นในลีกอะ <laughs> อ่ะ ก็ patch นี้หลักๆเขาก็โฟกัสในเรื่องกับให้เวลาเราพักผ่อนก่อนไป patch หน้าเนาะอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้นะอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมคลิปต่อไปเนาะถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยเพื่อจะทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ผมกันมากขึ้นนะเนาะอ่ะไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าเนาะ See ya.